สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยสูตรวัดใจนะคะ เน้นหกคู่สำหรับวันนี้นะคะ ของวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ สาวออนก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ชอบตัวไหนเราค่อยตามนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเจาะเน้นให้หกคู่เนาะเผื่อพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางนะคะกราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องอาจจะไม่สะดวกในการทำคลิปนะคะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะเพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานนะคะสำหรับชุด เน้นในวันนี้ก็จะมีหกคู่นะคะ ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ชอบเราค่อยตามกันเนาะ สำหรับชุดเน้นนะคะห้าสี่ห้าสองแล้วก็ห้าหก แปดสี่หกสี่นะคะสำหรับชุดเน้นในวันนี้เนาะ เดี๋ยวสาวออนขยับกล้องนิดนึงนะคะสำหรับชุดกันก็จะเป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หก สี่นะคะสำหรับชุดกันเนาะตัวเน้นในชุดเน้นนะคะ ตัวที่สาวออนชอบเดี๋ยวเน้นให้อีกทีเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ก็จะเป็น เอ้าหกสี่มีสองรอบพี่น้องเอ้าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะชอบเหมือนกันนะคะหกสี่สี่หกเนาะ ห้าหก ห้าสี่นะคะ อยู่ในชุดกันหกตัวเนาะ สองสี่ ห้าห้าคู่ อีกตัวหนึ่งนะคะ ในชุดเน้นก็จะเป็น สาม หกเด้อพี่น้องในชุดเน้นนะคะสาวออน ขออนุญาตเพิ่มในชุดเน้นเป็นสามหกนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ แนวทางวันนี้มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องปรับปนกันไปเนาะอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องท่านใดชื่นชอบเราค่อยตามกันเนาะสำหรับ สูตรวัดใจในวันนี้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ก่อนออกไปอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้สาวออนด้วยอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะฮานอยวันนี้ก็มีสามสูตรเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบสูตรไหนก็ลองตามสูตรนั้นได้นะคะ ชุดโค้งสุดท้ายก็คัดเน้นๆให้สี่คู่เนาะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ